จังหวัดสตูล สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติภาค 4 จัดอบรมเชิงปฏิบัติการฝึกซ้อมการใช้เครื่องวิทยุคมนาคม โดยใช้คลื่นความถี่ในการติดต่อประสานงาน ระหว่างหน่วยงานของรัฐ เอกชน และประชาชน กรณีภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉิน ณ จังหวัดสตูล ที่ห้องประชุมอภัยนุราช 1 ชั้น 2 โรงแรมสินเกียรติบุรี อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล นายสุพจน์ รอดเรือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ ฝึกซ้อมการใช้เครื่องวิทยุคมนาคม โดยใช้คลื่นความถี่ในการติดต่อประสานงานระหว่างหน่วยงานของรัฐ และเอกชน รวมทั้งประชาชน กรณีภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉิน จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติภาค 4 นายพันศักดิ์ ปลอดเอี่ยม ผู้อำนวยการส่วนตรวจสอบและกำกับดูแลสำนักงาน กสทช. ภาค 4 ได้กล่าวว่า เนื่องจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา เมื่อเกิดภัยพิบัติทุกครั้ง สังเกตได้ว่าระบบโทรคมนาคม ซึ่งเป็นระบบสื่อสารหลัก ประกอบด้วยโทรศัพท์เคลื่อนที่และโทรศัพท์พื้นฐาน จะได้รับผลกระทบ ระบบสื่อสารถูกตัดขาด ส่งผลให้ไม่สามารถประสานงานให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยได้ทันท่วงที ก่อให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน หน่วยงานของรัฐและประชาชนในพื้นที่เกิดเหตุภัยพิบัติ สำนักงาน กสทช. ภาค 4 จึงได้จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการดังกล่าวขึ้น เพื่อเตรียมความพร้อม สร้างความรู้ความเข้าใจ การติดต่อสื่อสารและบูรณาการความร่วมมือประสานงาน ระหว่างหน่วยงานของรัฐ เอกชน และประชาชน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุฉุกเฉิน หรือภัยพิบัติ บนพื้นฐานการใช้คลื่นความถี่วิทยุ ให้เป็นไปอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชน รวมถึงเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป การอบรมครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมฝึกอบรมทั้งสิ้น 120 คน ประกอบด้วย ตัวแทนหน่วยงานของรัฐ เอกชน และประชาชนในพื้นที่จังหวัดสตูล ระยะเวลาในการอบรม 1 วัน ได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสตูล สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูล และสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม แห่งชาติภาค 4 News24 นิตยา แสงมณี ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน